สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Travel เที่ยวไหนดี
Good Travel เที่ยวไหนดี
วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทุกคน แล้วก็ที่ที่เราอยู่กันตอนนี้นะคะ ก็คือวัดมหาธาตุค่ะ ในจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองค่ะ ประวัติของวัดมหาธาตุเนี่ยเป็นยังไงไหนโฟกัสลองบอกให้ทุกคนรู้สิ
ก็วัดพระธาตุเนี่ยเป็นวัดที่ก่อตั้งพร้อมๆกับสุโขทัยเลยนะพี่เอ๋ยแล้วก็ตรงนี้เป็นพระปรางค์ด้วย
อยู่มานานหรือยังอยู่มานานหรือยัง
ด้านหลังเรานี่เอง นานนะพี่เอ๋ย
ประมาณ
600 ปีไม่ต่ำกว่านี้แหละ
แล้วก็ไงต่อ
พี่เอ๋ยแต่เมื่อกี้ หนูเดินไปอ่ะเนี่ยเขาถืออะไรอ่ะพี่เอ๋ย
ดอกบัวปะ
เออประมาณดอกมือวะเนาะเขาถือไปทำอะไรกันอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเขาทำอะไรกันถึงซื้อดอกบัวเข้ามาเพราะว่าเห็นไหมคะทุกคนข้างหลังมันเป็นอะไรนะพระปางใช่แบบใหญ่มากแล้วก็สวยมากแล้วก็ดูเก่ามากๆเลยนะคะก็
พระปรางค์ ใช่
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเอยกับโฟกัสนะคะก็จะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูข้างในแล้วก็ อยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยเขาซื้อดอกบัวมาไหว้อะไรกันตรงไหนแล้วก็วันนี้จะพาไปดูวัดเยี่ยมชมวัดเพราะว่าเห็นวันนี้แบบคนมาเยอะมาก
ใช่ คนเยอะมาก
ก็ไม่รู้ว่าวัดที่เนี่ยแบบเขามีอะไรมีไหว้อะไรกันตรงไหนถึงคนถึงมาเยอะขนาดนี้นะคะก็
ใช่ ใช่
เดี๋ยววันนี้นะจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันเผื่อใครสนใจนะคะอยากมาแบบว่าคนแบบใครที่แบบสายมูอะไรอย่างเงี้ยสนใจอยากมาไหว้อยากมา
อืม ใช
ทำบุญอะไรอย่างงี้นะคะก็สามารถมาได้นะคะแล้วก็จะบอกเลยนะคะว่าที่สุพรรณบุรีเนี่ยแบบวัดเยอะมากที่ก่อนที่จะถึงวัดมหาธาตุตรงนี้นะคะก็คือผ่านมาแบบ
่
วัดเยอะมากแบบ 9วัดติดกันนะทุกคนแบบว่าแบบเป็นกิโลกิโลกิโลแบบติดกันแบบเยอะมากคือถ้าใครแบบชอบทำบุญสายมูอะไรเงี้ยก็ลองมาที่จังหวัดสุพรรณ
หลายวัดมาก จังหวัดสุพรรณ
ได้เพราะว่า
อืม
วัดเยอะมากๆแบบติดติดกันเลยก็เดี๋ยววันนี้
ใช่ แบบ
พาทุกคนไปดูกันว่าวัด
มาวัดกันช่ำๆเลย
มหาธาตุเป็นยังไงไปค่ะ
ทุกคนอันนี้เดี๋ยวโฟกัสจะให้เป็นเกร็ดความรู้นะคะประเทศไทยเราแบ่งเป็นยุคนะทุกคน
มีสี่ยุค
ใช่มียุคสุโขทัย700 ปีแล้วก็
อยู่ราวๆ 700 ปีใช่ไหม
ใช่แล้วก็อยุธยา400 ปีค่ะ
อือฮึ
แล้วก็กรุงธนบุรี
ประมาณ
15 ปี หลังจากอยุธยาแตกไป แล้วก็มายุคปัจจุบันเลย ยุครัตนโกสินทร์ประมาณ200 ปีได้
อือฮึก็คือ เขาจะแบ่งเป็นสี่ยุคเลย
ใช่
แล้วยุคที่เราอยู่ปัจจุบันคือยุคอะไร
ยุครัตนโกสินทร์
อ๋ออยู่มาประมาณ200 ปีแล้ว
ใช่
ก็เดี๋ยว นี่นะคะทุกคนเห็นพระธาตุใกล้ๆไหมแบบ
ใช่
สวยมาก แบบดูเก่ามากๆเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าดอกบัวเนี่ยเขาเอามาจากไหนกัน เดี๋ยวเราไปตามหากันใช่
เอามาทำอะไรด้วยเดี๋ยวต้องไปดูกันเขาบอกว่าดอกบัว9 ดอก เดี๋ยวจะไปดูกันว่าเอามาทำอะไร
ใช่ แล้วก็เราต้องไปตามหาเลยที่อยู่มันอยู่ตรงไหน
เห็นตอนเลี้ยวเข้ามาเห็นอยู่ตรงหน้าวัดเขานั่งขายกันอยู่
เห็น อ๋อ โอเค
เดี๋ยวต้องไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปกันเลย ไปเลย พี่เอ๋ยตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงแผนผังตรงนี้แล้ว
แผนผัง วัดศรีมหาธาตุเป็นแบบแผนที่เลยนะคะใครกลัวหลงก็มาดูได้ค่ะทุกคน
ใช่ ใช่ใช่ใหญ่มากนะตรงเนี้ย
แล้วตรงที่เราอยู่คือตรงไหน
ตรงที่เราอยู่พระปรางตรงนี้ค่ะนี่ตรงที่เราอยู่ ใหญ่มากแค่พระปรางตรงนี้ก็ใหญ่แล้วตรงนี้ก็มีวิหารลายวิหารหลวงศาลาพระนอนแล้วก็ศาลาลาย วิหารลายศาลาพระนอน เดี๋ยววันนี้เราจะเดินให้ทั่วเลยเอาให้ขาแบบขาเบี้ยวขาเบี้ยวกันไปเลยเนาะพี่เอ๋ย <laughs> สู้ๆ
<laughs>
โอ้โหแค่เราเดินตรงนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
ทุกคนดูนะแบบพระปรางอะแบบบริเวณรอบๆคือมันเป็นแบบตรงกลางของวัดศรีมหาธาตุทุกคนมันแบบ มันใหญ่อะแค่พื้นที่ของพระปรางคือก็แบบใหญ่แล้วอะแล้วจะยังมีแบบ
ใช่ ใช่ แค่ตรงนี้
อุโบสถเก่าเอ้ย
ใช่ไหม
เอออุโบสถเก่า
รู้สึกเก่า
หลังเก่าหลังใหม่อีกแบบวิหารอะไรเต็มไปหมดเลย
อืม แล้วตรง พี่เอ๋ยแค่ตรงเนี้ยเรายังเดินไม่ไหวแล้วนะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> เรายังเดินไม่ไหวแล้วนะ
ยังไม่ทันเดินเลย
เออ นี่
แบบคือวันนี้ใหญ่มาก
แล้วเราจะไปเดินตรงนี้อีกใช่
ใหญ่มากจริงๆ ก่อนที่เราจะไปเดินตรงไหนอะไปหาซื้อดอกบัว
ใช่
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงที่เขาขายดอกบัวกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อดอกบัวกันแล้วก็จะไปแบบว่าดูว่า แบบดอกบัวที่เขาซื้อๆกันเนี่ยใช้ไหว้หรืออะไรกันตรงไหนบ้างค่ะ
ใช่ เขาอาจจะใช้มูกันก็ได้
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกัน ปะ ตอนนี้เราก็ได้ดอกบัวแล้วก็ธูปเทียนมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาถามข้อมูลพี่เขากันค่ะ พี่คะทำไมเราถึงต้องใช้ดอกบัวอะไรอย่างนี้ด้วย
คือที่อาจารย์จากที่หมอเป็กบอกมานะคะ คือว่าถ้ามาไหว้ คือหนึ่งถ้าไหว้ธรรมดาจะเป็นดอกบัว9ดอก แล้วก็เทียน9เล่ม แล้วก็ธูป3ค่ะ แต่ถ้าคนแก้กรรมก็คือแล้วแต่ตามอายุ ของคนที่ปีกุล ปีมะแม แล้วก็ปีมะโรงค่ะ จ้ะ คือมาไหว้ คือ ดอกบัวเก้ากำเนี้ยค่ะตอนเนี้ยที่เขาให้ไหว้คือเรามาไหว้พระธาตุแล้วเราก็ขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมหนูได้ยินมาว่าแบบพอเดินวนรอบพระธาตุก็จะมีคาถาหนึ่ง
จ้ะ ใช่ค่ะเดิน ใช่ค่ะคาถาหนึ่งสมมติพอไปถึงหน้าพระธาตุใช่ไหมคะตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่องบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามเดินวนสามรอบ
อ๋ออันนี้
ค่ะบทหนึ่งบทสองพอวนสามรอบเสร็จปุ๊บเราค่อยกลับมาจุดธูปเทียน
อืม
ค่ะแล้วก็พอเสร็จแล้วพอจุดธูปเทียนเสร็จถ้าจะขึ้นไปกราบบนพระธาตุคือเอาดอกบัวไว้ข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นไปตัวเปล่าขึ้นไปกราบท่านได้ค่ะแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งเป็นหลวงพ่อไร้เศียรหลวงพ่อดำดีหลวงพ่อที่ไม่มีเศียรนะคะจะเป็นจำปี10 ดอกแล้วก็พร้อมน้ำอบแล้วก็ธูปเทียนค่ะ ที่คนกำลังไหว้กันเยอะแต่ถ้าไหว้พระธาตุก็คือเดินวนสามรอบตั้งนะโมเสร็จแล้วจะมีคาถาให้เสร็จเรียบร้อยค่ะ พอท่องคาถาเสร็จเดินวนเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมาจุดธูปเทียนจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็จะกำลังเดินไปองค์พระธาตุกันแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้กันแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ใช่ วันนี้คือคนเยอะมาก วันนี้ไม่ร้อนเลย
ฝนจะตกเหมือนฝนจะตกเลยวันนี้
ใช่ ไม่ร้อนเลยจริงๆ เพราะว่าฝนตก เอาอะไรมาร้อน ป่ะไปกัน อืม
ฝนตกแล้วอ่ะ
เราต้องรีบขึ้นไปไหม
ยังไม่ต้องขึ้นคือเดินวนให้เสร็จก่อน แต่ฝนตกอ่ะ
รีบเดินไง ใครตัดผมอะไร ตอนนี้คือฝนตกหนักมาก คือไปไม่ได้แล้ว ต้องรอให้ฝนแบบซาก่อน หมดนะคะ ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปวน3รอบกัน
ก็ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องท่องนะโมสามจบก่อนตรงนี้ตรงเต็นท์นี้นะคะ แล้วค่อยเดินวนสามรอบ แล้วก็แต่ละรอบจะมีบทสวดของรอบนะคะ
วันนี้ก็คือฝนตกลงมาหนักมาก แล้วเราก็ รอกันอยู่ที่เต็นท์ตอนนี้ฝนก็เริ่มซาลงแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้หยุดมากนะคะ เดี๋ยวถ้าเราเดินตรงนี้ครบ3รอบ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนกัน ไปอธิษฐาน ไปกัน
เราวางดอกไม้ก่อนเลยขั้นแรกเราวางดอกไม้เสร็จปุ๊บหนูก็เดินไปจุดธูปจุดเทียนตรงนู้นเลยนะ
ค่ะ
พอจุดธูปจุดเทียนเสร็จปุ๊บหนูก็มานี่ต่อเลย เนี่ย
ไหว้เลยขอเลย
ขอขมากรรม ขอขมากรรมเสร็จปุ๊บต้องนี้เก้าจบพอนี้เก้าจบเสร็จแล้วใช่ไหม การขอพรครับ
อ๋อ
ก็คือธูป3ดอกเทียน9เล่ม จุดกัน ตอนนี้นะคะเราก็ได้จุดธูปเทียนกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นด้านบนกันไปไหว้ขอพร
ค่ะเดี๋ยวเราก็กำลังจะขึ้นไปบนพระธาตุนะคะ
เราจะขึ้นกันไปตามมา
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปเดินวนรอบพระธาตุกันมาครบแล้วขอขมาขอพรอะไรกันมาครบแล้วนะคะก็ คือความรู้สึกเอิญนะคะ ก็คือแบบว่าเหมือน คือเขาให้ทำแบบ ท่องขออะไรเงี้ยแบบละเอียดมากของบทสวดเนี่ยแบบละเอียดมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเออมันแบบ
ใช่
มันเป็นแบบที่พึ่งทางใจได้อะไรอย่างนี้ใครอยากมาขอพรหรือใครอยากมาไหว้มาบูชาอะไรเงี้ยก็สามารถมาได้นะคะก็แนะนำจริงๆรู้สึกว่าแบบ
อืม ใช่ เป็นที่ท่องเที่ยวที่แบบ
สบายใจอ่ะ
ให้ความสบายใจต่อตัวเราด้วยแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวที่สามารถถ่ายรูปสวยๆได้อีกเยอะเลย
ใช่แล้วก็อย่างต่อไปที่เราจะไปนะคะ ก็จะเป็นนี่ทุกคนคือมองจากตรงนี้ก็เห็นว่ามันเป็นแบบมังกรตัวใหญ่ๆมาก
ใหญ่มาก
คือมันเป็น
ใช่
พิพิธภัณฑ์มังกรสวรรค์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกัน
เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรเนาะเพราะเห็นข้างนอกคือใหญ่มาก
ใช่ ใช่ คือมังกรแบบตัวใหญ่มากแล้วมันก็อยู่ติดกับวัดที่เราอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ
ใหญ่บิ๊กเบิ้ม ใช
ก็
่
น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราจะไปที่นู่นกันต่อนะคะ
ใครขับผ่านก็ต้องโอ้โห
จริง
ใช่
ใช่ เดี๋ยวเราก็จะไปที่นู่นกันต่อค่ะ
คือใหญ่มาก ก็เลย
ปิด โฟกัสปิดไมค์หน่อยลูก
เดินไปเลยเดินเดินเดินไปเลย
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดมังกรกันแล้วตอนนี้เรามาอยู่ในหมู่บ้านเลยไม่ใช่สิ
หมู่บ้านถูกแล้ว หมู่บ้านมังกรสวรรค์
<laughs> หมู่บ้านมังกรสวรรค์
ใช่ มันก็จะเป็นแบบว่าตลาดอะไรเงี้ยทุกคน
ทุกคนดูขนมดีน่ากินน่ากินเยอะมาก
จริง
มีแบบของเล่นอะไรขายด้วย
กำลังหิวหิวเลย
ใช่ หิวหิวอย่างนี้นี่คือ
จัด
หันไปทางไหนคือซื้อทุกร้านนะ
<laughs>
<laughs> จุดชมวิวหอชมวิว คือ อันนี้
ที่นี่คือ
ที่นี่สุพรรณบุรีนะทุกคนไม่ใช่ที่ไหนไกลเลยก็คือที่สุพรรณบุรีนี่ที่ท่องเที่ยวคือเยอะมากแบบ
มี
ใครมาแบบกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเลย ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรี สวยมากอ๋อ
ใช่
พี่ไอ้ทำ
มั่วไม่ใช่ค่ะฝั่งนี้
พี่ไอ้ทำ
ผิดข้างเปล่า
พี่เอ๋ย พี่เอ๋ยทำท่านี้ให้ดูหน่อย
ได้ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปขอถ่ายรูป
ตอนนี้เลย เออ
ว่ากันได้นะคะ ก็จะอยู่ติดกับมังกรเลย อันนี้ก็เป็นมังกรที่แบบเราเห็นจากที่วัดพระธาตุวัด
ถูกแล้ว
วัดพระธาตุเมื่อกี้นะคะ
คือตอนนี้ก็คือจะลื่นแล้วเพราะว่าฝนตก
อันนี้
อันนี้กระถางที่สามารถเอามาปักธูปเทียนได้
ถางธูป แบบว่าเราไหว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาปักธูปปักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
นี่น้ำตก
อันนี้
มีน้ำตกด้วย
พี่ไอเล่นน้ำไหม เดี๋ยวเรามาลองตีกัน เอากี่รอบหนึ่งรอบพอไหม ไม่งั้น
เบาๆนะ เบาๆเบาๆ อันนี้นะคะก็จะเป็น 12 นักษัตรนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ปีชวด ก็คือปีหนูหรือเปล่าใช่ไหม
ปี ไม่แน่ใจป
แล้วก็ปีฉีลูนะคะเกิดปีฉลูนะคะ
ฉลู
ปีวัว แล้วก็
แล้วก็ปีขาน
ปีขาน
เป็นน่าจะเป็นเสือ
เป็นปีเสือ แล้วก็
อันนี้ปีเถาะ
ปีเกาะ ปีเกาะ
กระต่ายปะกระต่าย
ใช่ แล้วก็ปีมะโรง
ปีมะโรงมังกร
มังกร แล้วก็
ปีมะเร็ง
ปีมะเสงปะเสง
เอา
มะเสง
ปีมะเสง
เป็นปีงูนะคะ
แบบ อ๋อปี
แล้วก็ป
แล้วก
ี
็
ม้าเมีย
ปีมะเมีย
เป็นปีม้า
เป็นม้าแล้วก็ปีมะแม่่เป็นแพะ
แล้วก็ปีมะแม แพะ น่าจะแพะ
แพะเนาะ
อันนี้
อันต่อไป
อะไรอ่ะ
ปีวอก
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 ลิงหรือเปล่า
ลิงเหรอ
น่าจะลิง
ต่อไปปี
ปีละกา
ละกาปีไก่
เป็นไก่ แล้วก็ปีจอ
ปีจอ
ไม่รู้คืออะไรอ่ะ แล้วก็
แล้วก็
ปีกุลปีหมู
ปีกุล หมู ทุกคนพี่ออยอันนี้คืออะไรอ่ะมันใหญ่มากเลยอ่ะระฆังเหรอ
ระฆัง ยักษ์ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือน
อันนี้เป็น
แผ่นไม้
ที่ให้มาเขียนชื่อ
ที่เขาให้เขียนแบบอวยพรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
เขียนชื่อ
เอามาแขวนกันเต็มไปหมดเลย เขียนแบบอวยพรร่ำรวยอย่างเงี้ย แล้วก็จะแขวนเต็มทางนี้เลย
พี่เอยเราอยากไปตีระฆังอันนั้นอะ เดี๋ยวเราไปดูกัน พี่เอยตีไหม
ไม่เอา
<laughs>
<laughs> ไม่เอา
อันนี้เป็นไม้เคาะค่ะนะคะ
3 ครั้งนะ ขอ3 ครั้ง
อู้ ดังมาก
ก็สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของพวกเราเนี่ยก็หมดลงกันไปแล้วนะคะ ก็โฟกัสเป็นไงบ้างวันนี้ที่เราไปกันมาทั้งสองที่เลยทั้งที่นี่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยที่มันมีมังกรตัวใหญ่มากที่แบบสวยมากๆ
ใหญ่แบบ
แล้วก็ ที่อีกที่หนึ่งก็คืออะไรวัด
วัดมหาธาตุ
ใช่ วัดมหาธาตุเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกแบบโอ้โหตื่นเต้นมากตอนที่จะเข้า
อิ่มบุญไหมวันเนี้ย
อิ่มบุญมากเพราะไปแต่วัดวันนี้
ใช่วันนี้เราพาทัวร์วัดอย่างเดียวเลย
คือรู้ คือรู้สึกแบบตื่นเต้นมากตอนที่จะเข้าไปอ่ะคือไม่เคยเห็นอะไรที่ใหญ่ขนาดเนี้ยทุกคน
อืมใช่แล้วก็แบบที่วัดมหาธาตุนะคะทุกคนก็ใครสนใจที่แบบว่าอยากมากราบไหว้อยากมามูหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็
ใช่
คือรู้สึกว่ามันเป็นแบบที่เนี่ยติดใจที่หนึ่งเลยเพราะว่าไปแล้วรู้สึกแบบสบายใจมากแล้วก็แบบว่ารู้สึกได้แบบเออขอพรอะไรอย่างเงี้ยก็ศรัทธานะคะก็ใครที่แบบศรัทธาอะไรอย่างงี้ก็สามารถมากราบไหว้กันที่ได้ที่วัด
ใช่ วัดมหาธาตุ
มหาธาตุแล้วก็ใครที่อยากมาเที่ยวในตัวมังกรหรือว่า มากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีนะคะ ก็คือที่เนี่ยเป็นแบบ
สุพรรณบุรีเลย
ใช่เป็นจุดเช็คอินของสุพรรณบุรีอีกที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
ใช่ คือ สุพรรณบุรีเนี่ยทุกคนคือมีท่องเที่ยวแบบเยอะมากเป็นแบบ
ใช่ส่วนมากแบบเป็นวัดอะไรอย่างนี้เยอะ
ใช่เยอะมาก
ใช่แล้วก็ที่นี่นะคะที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไม่ได้มีแค่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะทุกคนอาจจะมี หมู่บ้านมังกรสวรรค์ด้วยข้างในก็จะเป็นแบบ
หมู่บ้าน ใช่
feel ตลาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
ตลาดแบบตลาดในชุมชนจีนๆเก่าๆอะไรอย่างงี้คือ
ใช่แล้วก็มีแบบหอจุดชมวิวด้วยทุกคนแล้วก็ข้างในตัวมังกรอีกมีแบบคล้ายๆพิพิธภัณฑ์ใช่
ใช่ เป็นพิพิธภัณฑ์ใช่แต่ว่าวันนี้คือที่เรามาคือมันเย็นและก็เลยแบบเขาอะน่าจะปิดไปแล้วนะคะ
ใช่
ก็เลยไม่ได้เข้าไปให้ทุกคนดู แต่ว่าถ้าใครอยากเข้ามาในตัวมังกรหรืออยากมาชมอยากมาเที่ยวนะคะ ก็สามารถมากันได้นะคะ ที่จังหวัด
สุพรรณบุร
ใชี่ก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนเนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกับพวกเราใหม่ในเทปหน้านะคะ ว่าพวกเราเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนอีกก็รอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย